สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับกับวันนี้ฮะ Placid Plastic Duck Simulator Update Multiplayer สมรุยกูกุยนะครับ โอ้โห มาแล้วน้อง เออ Single Player ก็โคตรสนุกแล้วนะครับ จริงหรือเปล่าเนี่ยครับ Multiplayer มันจะมันขนาดไหนวะ แล้วเราจะลงไปแบบว่านอนนิ่ง ๆ ในสระว่ายน้ำกับเพื่อนได้อย่างไรลองดูสิวะ เฮ้ย นะครับ แต่ว่ามันยังเป็น beta อยู่นะ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ไป โอ้โห แล้วมัน มันจะรู้ไหมเนี่ย use name จะไปเล่นกับเพื่อนอะไรวะเนี่ย use name room ไอ ดี จะรู้ไหมเนี่ย เราก็ไม่รู้สิวะ หนึ่งสองสามสี่ ลองดิวะ
Two weeks later.
Connecting error โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ multiplayer เดี๋ยวฉันจะเป็น host ก็ได้ ลองดูซิว่า ยังไงวะ ลุยเอ่อมันมีอยู่อันเดียวนี่แหละ อ่ะโอเค ลองดูซิโอ้โห room ไอ ดี มันเป็นอย่างนี้แล้วใครจะรู้วะเนี่ย เอา room ไอ ดี ลองดูสิวะ เอาละตอนนี้เป็ดของฉันก็มีอยู่พอสมควร ฉันจะใช้เป็ดตัวนี้แล้วกันนะ เป็ดแว่น ยาฮูมาแล้ว ชีวิตที่สุดยอด อ้าวมีความสุขจริงๆวู้ฮู้ลอยไปกับน้ำ โอ้เสียงเพลงนี่มันช่างน่าตื่นเต้นสดใสจริงๆ โอ้ไหนขอดูวิวรอบๆหน่อยสิ โอ้โห นี่ไง ฉันมาอยู่ที่นี่คนเดียวในบรรยากาศแบบนี้ท้องทะเลที่สดสวย โอ้โหใครจะมาห้องฉันบ้างวะ <laughs> ใครจะมาจอยกับฉันบ้าง หรือว่าฉันต้องเป็นเป็ดที่อยู่อย่างเหงาหงอยเศร้าส้อยแบบนี้ อยู่แค่ตัวเดียวเหรอวันนี้โอ้โหท้องทะเลสดสวย นี่มันบ้านพักตากอากาศของฉันแต่ไม่มีใครมาหาฉันสักคน เวรจริงๆ เอาละลงสไลเดอร์ซะหน่อยดีกว่าแบบนี้ อืม อยู่ข้างบนแล้วมันไม่รู้สึกดี สไลเดอร์กันหน่อยน้องๆเย้ฮูร่วงลงไปข้างล่างแล้ว โอ้ my god สุดยอดไปเลย โอ้ ฉันจะกลับขึ้นไปข้างบนได้ไหมเอ๊บ ปาบชนพลาดเวรแล้วกูกลับไปได้ยิบหายฉันต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลยเนี่ย ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยฉันที เออ อืมดูในมุมนี้มันก็หล่อเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เจ้าเป็ดตัวนั้นลอยอยู่ชีวิตมันคงจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตแล้วล่ะ อ๋อฉันก็นั่ง เฝ้ามองทะเลอยู่ปล่อยมันปล่อยมันไอ้เป็ดตัวนั้นน่ะปล่อยมันเฮ้ยมีใครมาวะ ฮะ What ใครวะนั่นน่ะ ฮะ ใครเข้ามาใครบังอาจมาเหยียบพื้นที่ของฉัน แกเป็นใคร โอ้เจ้าเป็ดลายเสือนี่เอง หวัดดีพวกฉันเป็ดลายเสืออ่ะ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  ฉันรออยู่ว่าจะมีใครก็มาซ่าในเทนของฉันไหมอืม คงไม่มีใครกล้าสินะ ดูดูแล้วไม่น่าจะมีใครที่มันจะเข้ามาลุยกับฉัน หรือฉันจะไปลองหาดูที่บ้านคนอื่นวะไปแจมกับเขาหน่อยเอาละ น้องๆเดี๋ยว คอยติดตามดูนะ เดี๋ยวจะไปลุยกับห้องบ้านคนอื่นมันมีระบบ multiplayer แล้วเดี๋ยวไปดูที่ว่าเราจะหล่อเท่ขนาดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นลงไปคุยกับพี่ PJIB GAMER ก่อนอยู่ข้างล่าง ครับ รอแป๊บหนึ่งลูกเพ่ผมมาแล้วอู้หู โอ้ย บอกโอ้โห ลงแบบสวยงามนิ่มๆจะเออนี่ไง PJIB GAMER สบายดีไหมครับพี่ สบายดีไอ้น้องไปไหนละเองอะ ผมพลาดตกลงมาข้างล่างเหมือนกันครับพี่ โอ้แล้วชีวิตของเราสองคนจะได้ขึ้นไหม คิดว่ายากพี่ <laughs> สงสัยกูต้องอยู่บ่อข้างล่างไปตลอดชีวิตแล้วล่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะลองไปลุยที่ ที่บ้านของคนอื่นดูนะแกว่าไง ก็ลองดูลูกพี่ผมว่ามันก็โอเคนะโอ้ยจอเปียกไอ้บ้านี่ ผมก็ว่ามันโอเคเราจะไปลุยที่บ้านคนอื่นอะได้แจ๋วไปเลยเดี๋ยวฉันจะนำขบวนมาเองพวกเดี๋ยวเราไปเจอบ้านคนอื่นดีกว่า ไป แล้วเราก็ไปได้ ไอดีของใครมาก็ไม่รู้ฉันจะลองดูนะว่ามันจะเข้าได้ไหม The Ishi หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง เอาเรา connecting ดูสิห้องของนายจะเป็นยังไงนะ โอเคเข้าได้แจ๋วเอาละเอออิชิอิชิอิชินะอะไรวะผู้หญิงมั้ยวะเนี่ย เฮ้ยเอาละฉันจะต้องแต่งตัวให้หล่อที่สุดนี่ไง มาแล้ววะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยชีวิตฉันโอ้ยฉันมาเกิดแล้ว นี่นี่เหรอระบบ multiplayer แล้วทำไมกูลอยบนท้องฟ้าวะ เฮ้ย ฉันรออะไรอยู่ ไม่นะโอ้จอม โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูทำไมลอยบนท้องฟ้าอย่างนี้วะ เอชิดาอยู่ไหน ฉันทำไมลอยบนท้องฟ้าได้ โอ้ นี่มันเป็ดระดับสูงหรือวะเนี่ย นอกจากจะลอยน้ำแล้วกูยังบินได้อีก โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้ นี่คือระบบ multiplayer ที่ไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> ไหนวะ เอ้ย ฉันลอยบนน้ำและฉันยังลอยในอากาศได้ โอ้ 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 กูขึ้นลอยขึ้นขึ้นลงลงอะไรวะเนี่ย <laughs> กูลอยกันบนท้องฟ้าอีกแล้วเอ้ย อะไรวะแล้วบ่อน้ำหายไปไหนวะเนี่ยว่ายนะฉันทำไมแบบว่าโหเท่ขนาดนี้วะ โอ้โห วิวดิ บรรยากาศโคตรเท่เลยวะเอ้ย ฉันจะได้ลงหรือยังวะ โอ้ยขึ้นอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยช่วยด้วยกูเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใครวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันลอยไปลอยมาอย่างงี้วะ เอ้ย โอ้โห Plastic on Plastic on Paradise Sky วะ โอ้เท่ชิบหายเลย เป็ดที่สามารถลอยฟ้าได้น้องๆ นี่แหละ นะ เกมมันเปลี่ยนแนวไปแล้วล่ะ กูกำลังล่วงอยู่ เพราะเซิร์ฟเวอร์คนอื่นมันไม่เสถียรว่าระบบ multiplayer อะโอ้โห ดูดิ
Two weeks later.
ไม่นะจะจะให้ฉันลอยทั้งคืนแบบนี้ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยลอยแม่งทั้งคืนทั้งวันแบบนี้กูจะทำยังไงวะเนี่ยชีวิต <laughs> อะไรวะ เฮ้ย วู้ฮู้ ไอ้กูลอยแบบนี้ไม่ได้กูจะลงสระ ไอ้กูลงเดี๋ยวนี้เออ นี่ไงกูลงสระแล้วเว้ย แล้วทำไมหัวกูขับอย่างนี้วะเอ้ยลอยอีกแล้วชีวิตของฉัน โอเคก็สรุปประมาณนี้ครับระบบ multiplayer ของ Placid Plastic Duck Simulator เนี่ยมันก็ มันก็ต้องณตอนนี้นะ มันเพิ่งอัปเดตมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบเก้า นะ ก็เหมือนระบบมันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์มันเหมือนกับการไป hang out กับเพื่อนๆแบบประมาณว่า เออ ฉันอยากจะเข้ามาคุยกับเธอนะถ้าคนไม่รู้จักไม่มี ไอ ดี ห้อง หรือเขาไม่เปิดก็ไม่สามารถเข้าห้องของเขาได้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ห้องของเขาจะไปหายังไงล่ะ ก็ต้อง มีกลุ่ม Discord ไหม หรือว่ามีกลุ่มที่มันเป็น Communication ในใน ใน ในเกมอะนะครับ ใน Steam หรือในอะไรก็ตามทีเนี่ย เราก็ต้องไปหา commu นะที่เขาแบบมาแชร์ห้องแชร์อะไรเงี้ย ซึ่งไม่ได้หาง่ายนะครับ และเวลามันก็ต่างกันด้วยเรื่องเวลาด้วยแหละ เราก็ไปลอยในในอ่างของใครอ่ะจะโชว์โชว์ขิงใครแบบเอออ่างฉันเท่นะ หรือว่าตัวเป็ดของฉันมันหล่อเหลาเอาการอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บต้อง เออลองน่าจะต้องให้เขาแบบเหมือนกับ พัฒนานะแก้บั๊กแก้อะไรอ่ะ เพราะว่าเหมือนพอเข้าเซิร์ฟเวอร์คนอื่นแล้วมันไม่เสถียรหรือเขาไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าหรือว่ามันอะไรเงี้ยมันช้ามากแล้วมันแบบลอยอยู่บนท้องฟ้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันก็ฮาดีนะ <laughs> แต่เราเล่นไม่ได้เลยว่ะเออเนี่ยจะไปลอยในอ่างเขาก็ไม่อืมจะไปโชว์เขาก็ไม่ได้นะ ฮ่าชีวิต ลำบากจริงๆมีระบบ multiplayer มาแต่ก็เล่นไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยชีวิตของเป็ด พลาสติกอย่างเรามันก็ใช้ลำบากหน่อยอย่างนี้แหละโถ่เอ้ย เอาละอยู่กับตัวเองดีที่สุดว่าอยู่ในอ่างของเราเราจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้นะอยากให้เพื่อนมาลอยแล้วมาคุยกันที่นี่นะ เออ ที่ที่นี่นะเออพี่จิ๊บเกมเมอร์เอามาวะ <laughs> มาเลยว่ะยังวะพี่จิ๊บเกมเมอร์เอ่อลากูน รีสอร์ทบานาน่านะอยู่ที่นี่เลยนะครับชลบุรีนะอยู่พัทยานะครับใครอยากติดต่อได้พี่จิ๊บทิ้งเบอร์ไว้นะครับแล้วก็มาติดต่อได้นะ room service นะครับผม เอาล่ะประมาณนี้ครับคลิปนี้นะต้องขอลากันไปก่อนนะครับกับเป็ดลอยน้ำได้นะครับเดี๋ยว จะลองพยายามนะระบบ multiplayer นะครับขอให้เขาปรับสักนิดนึงนะน่าจะดีขึ้นแหละโอเคคลิปนี้ฉันต้องลาไปก่อนละ bye bye สวัสดีไซโยนาร่าน้องๆใช้ชีวิตแบบลอยน้ำในอ่างตัวเองก็ได้วะ <laughs> แบบนี้มันก็โอเคอยู่นะ ไปละ